สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอผมอีกแล้วนะครับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาทำแครกเกอร์กล้วยหอมนะครับ เป็นอ่าเมนูขนมนะครับที่ เด็กชอบทานนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนที่จะไปทำนะครับเพื่อนๆก็เตรียมส่วนผสมตามผมได้เลยนะครับก็จะมีนมสดรสจืดนะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะแล้วก็นมข้นหวานครับ น้ำตาลทราย กล้วยหอมนะครับหนึ่งลูก กลิ่นวานิลานะครับตัวกลิ่นวานิลาใครไม่มีไม่ต้องใส่นะแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวแครกเกอร์นะครับแครกเกอร์เพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แครกเกอร์แบบนี้นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเตรียมภาชนะนะครับจากนั้นผมก็จะใส่กล้วยหอมลงไปนะ กล้วยหอมอันนี้สุกงอมมากเลยนะครับหอมมาก อ่าขอให้ใช้กล้วยหอมที่สุก งอมแบบนี้นะครับกำลังดีเลย แล้วก็ใช้ส้อมในการบดนะหรือว่าจะใช้มือขยำก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย มันก็จะบดง่ายหน่อยเพราะว่ามันสุกมากแล้ว เราจะไม่ต้องไปบดมากนะครับเพราะว่าอยากจะได้แบบเนื้อสัมผัสของกล้วยด้วยเนาะ ก็จะประมาณนี้ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆผมจะใช้ช้อนกลางแบบนี้ในการตวงเนาะจะได้ง่ายนะครับต่อเพื่อนๆที่ว่าไม่มีตาชั่งหรือว่าถ้วยตวงนะครับผมจะใส่นมสดรสจืดลงไปนะครับ อัตราส่วนผมจะให้ไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็นมข้นหวานครับ ถ้าใครไม่มีนมข้นหวานสามารถใส่เป็นน้ำตาลทรายแทนได้หมดเลยก็ได้นะครับ น้ำตาลทรายครับ จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากัน จากนั้นผมก็จะใส่ตัวกลิ่นวานิลาลงไปนะครับ อันนี้ผมกะเอาเลยนะประมาณ ห้าหยดเนาะ แล้วก็คนครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีนะ ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะจากนั้นผมก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะครับ ทยอยใส่นะค่อยๆใส่ แล้วก็คน ให้ได้เนื้อประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้เนาะประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาตักแบ่งนะครับ ผมจะใส่เป็นอ่าผมจะผสมโกโก้ลงไปด้วยนะครับ ในสูตรของสูตรหนึ่งเนาะ อันนี้ผมก็จะ ตักแบ่งไว้ใส่เลย แค่นี้นะครับ ที่เหลือนี้นะครับ ผมก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปนะ อันนี้ใครชอบขมมากก็เพิ่มได้เลยนะ เดี๋ยวอัตราส่วนผมจะให้ไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็เสร็จแล้วนะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใช้นิ้วนะครับ แตะชิมได้เลยนะ แต่รสชาติที่ที่ผมทำตอนนี้ก็ก็ก็โอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะ ไม่หวานมากแล้วก็ไม่จืดมากจนเกินไปนะครับ อัตราส่วนผมจะให้ไว้ใต้คลิป โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็อันนี้มือผมล้างสะอาดแล้วนะ ผมทำกินเองนะครับ ไม่ได้ทำขายเนาะ อันนี้มันจะมีสองด้านนะครับ เป็นด้านแบบนี้ ผมก็จะนำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัว โกโก้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปิดฝา นี่ประมาณนี้ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้กล้วยนะครับ ธรรมดาไม่ได้ใส่โกโก้เนาะ ก็ปิดฝาครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอตัวไปทำก่อนนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการอบกันนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนการอบนะครับ ผมไม่มีเตาอบเนาะผมจะอบด้วยเตาแก๊สนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ว่ามันตั้งหม้อข้าวอะครับ ไม่ให้มันร้อนเนาะตัวนี้นะ ผมก็จะเอาฟอยล์มาใส่แบบนี้ ขนมของเรานะครับแครกเกอร์นะครับวางลงไปเลย ครับเพื่อนๆเราก็เตรียมหม้อนะครับ อันนี้เราก็นำขนมของเราลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการอบกันนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนการอบนะครับ ผมก็จะเปิดแก๊สนะครับ ประมาณนี้ เอาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะ จากนั้นผมก็จะนำ หม้อนะครับ ที่เรามีขนมอยู่ข้างในเนาะ เอาไปอบเลย โอเค ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆพอครบเวลานะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ผมผมอบมา อ่าได้ประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ เดี๋ยวมาดูกันขนมเป็นยังไง โอ้ แห้งแล้วนะครับ แค่นี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ออกมาจาก ตัวหม้อนะครับ เพื่อจะให้คลายความเย็นเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ตอนที่มันเย็นแล้วนะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราเอาขนมออกไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูก้นหม้อกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ก้นหม้อไม่ไหม้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าขนมของของเรานะครับ เย็นตัวลงนะ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวกล้วยนะครับ ไม่ได้ใส่ตัวผงโกโก้เนาะ จะแยกออกมาก่อน โอเค ผมลองชิมตัวที่มันเสร็จแล้วนะ ก็โอเคเลยนะครับ อร่อยเลยนะ เพราะว่าแครกเกอร์จะมีความเค็มนิดๆนะครับ แล้วก็ตัดกับกล้วยที่จะมีความหวานนะครับ ถือว่าเข้ากันดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับชิ้นนี้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ตัวแครกเกอร์ของเรากรอบนะครับ ไม่อันนั้นนะ ดูนะ แล้วก็จะมีความแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ โห หอมมากเลยนะครับ หอมกล้วยมากเลย เมนูนี้นะครับ เหมาะกับคนที่ชอบกล้วยหอมมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบกล้วยหอมก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ กล้วยที่เราเหลือๆจะแบบว่าจะเน่าแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ จะหอมมากๆเลยนะครับ ครับผมยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทำง่ายๆเองนะครับ ทำให้เด็กทานเนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ